นายน้อย เงินที่ท่านขอ ข้าได้เตรียมเงินมาให้ท่านแล้ว แต่ข้าไม่มีเงินสดมากนัก
เฮ้อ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 
ข้าก็เลยนำสิ่งของอื่นๆมาทดแทน ของทุกอย่างที่มาจากตระกูลฟาง ข้าจะคืนเงินให้ในราคาเดิม และนอกจากนี้ยังมีอีกสามแสนตำลึงเงิน และเจ็ดพันตำลึงทอง รวมถึงที่ดินทั้งหมดที่อยู่นอกเมืองหลวงด้วยเช่นกัน ยังไม่หมดนะขอรับ ยังมีธนบัตรที่มีค่า และร้านค้าในเมืองหลวงมูลค่ารวมอย่างน้อยหนึ่งล้านสามแสนตำลึงขอรับ
ฮะแล้วหนึ่งล้านกับอีกสามแสนอย่างนั้นเลยเหรอ นี่ไอ้เจ้าลูกชายนี่เจ้าไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายหรอกใช่ไหมเออคือข้าก็แค่ซื้อไม้มะเกลือมาเก็บไว้แล้วก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอยู่ๆเขาก็มาขอซื้อไม้ที่ข้ามีทั้งหมดก็เท่านั้นเองอะ หนึ่งล้านสามแสนตัวเลขนี้มีความหมายว่าอย่างไร ความมั่งคั่งทั้งหมดที่สะสมโดยคนหลายชั่วอายุคนของคฤหาสน์เจ้าเมืองแห่งมณฑลนานเหอนั้นถูกครอบครองโดยฟางจี้ฟานลูกชายผู้ร่ำรวย เหนือสิ่งอื่นใดทรัพย์สินทั้งหมดที่ถูกขายออกไปในราคาเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน ตำลึงเงินแต่เพียงพริบตาสิ่งที่ได้กลับมานั้นมันเพิ่มมูลค่าอย่างมหาศาลขึ้นเป็นสิบเท่า ตระกูลฟางจึงร่ำรวยมากข่าวความมั่งคั่งของตระกูลฟางถูกแพร่กระจายไปทั่วเมืองหลวงอย่างรวดเร็ว ผู้คนก็ต่างพูดถึงแต่เรื่องเงินและทรัพย์สินจำนวนมากเป็นลังๆถูกขนไปยังคฤหาสน์ของตระกูลฟาง ทุกคนที่ต่างได้ยินก็ไม่อยากจะเชื่อและคิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนี้เป็นเพราะเรื่องเกี่ยวกับดวงชะตาฟ้าลิขิต และแล้วฤดูใบไม้ผลิก็มาถึงอีกครั้ง
ศิษย์ผู้นี้คารวะท่านอาจารย์ หืม แสงจ้านี่มันอะไรกัน
โอ้ยแสบตา
โอ้ แสงอันเจิดจ้านี่มันทำข้าแสบตาซะเหลือเกิน
เฮ้อ ข้าไม่คิดเลยว่าพวกเจ้าจะโผล่มานี่จริงๆซะเอกอะ นี่เจ้านะชื่อโอหยางชีชีอะไรสักอย่างนะข้าว่ามันฟังดูเรียกยากแล้วก็ไม่ค่อยเหมาะกับเจ้าไปหน่อยนะ ในฐานะอาจารย์ข้ารู้สึกว่าโอหยางเฟิงฟังดูน่าเกรงขามมากกว่านะอืม
เออท่านอาจารย์ แต่พ่อของข้าก็ชื่อโอหยางเฟิงเหมือนกันนะครับ
อ้าวเหรองั้นข้าขอโทษเจ้าด้วยแล้วกันนะ เพื่อขอบคุณท่านที่ช่วยเหลือพวกเราเราได้นำของมาเพื่อแสดงความขอบคุณแก่ท่านขอรับนี่ก็คือหมูรมควันเพื่อแสดงความขอบคุณ ต่อไปก็คือขึ้นช่ายหมายถึงความเชี่ยวชาญและความขยันหมั่นเพียรต่อไปก็คือลำไยอบแห้ง ซึ่งให้กำเนิดผู้รอบรู้และนักปราชญ์ เฮ้ยเจ้าลูกศิษย์ยาจกเอาของและค่าพวกนี้มาให้แค่เห็นข้าก็ปวดหัวแล้วอ่ะเฮ้อเฮ้อ ยาจกอย่างนั้นเหรอเจ้าสามคนนี้รู้จักตอบแทนคนหากได้รับคำแนะนำที่ดีพวกเขาจะมีประโยชน์ในอนาคตและสร้างกำไรอย่างสูงให้กับข้าอย่างแน่นอนเอาละข้าได้ยินมาว่าการสอบก็ใกล้เข้ามาแล้วอีกแค่ครึ่งเดือนหากพวกเจ้าตั้งใจศึกษาอย่างหนักในการสอบครั้งเนี้ยพวกเจ้าก็ยังมีโอกาสที่จะผ่านได้นะขอรับ
ขอรับ
แม้ว่าการมีความขยันหมั่นเพียรนั้นมีความสำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการที่มีผู้เชี่ยวชาญที่สามารถแนะนำศิษย์ของเขาตามความถนัดและความสนใจของแต่ละคนได้ นี่นี่หรือว่าท่านอาจารย์น่ะจะจ้างผู้เชี่ยวชาญที่มีชื่อเสียงให้มาสอนเรากันนะอู้ถ้าอย่างนั้นเราก็มีความหวังแล้วสิในการสอบครั้งนี้น่ะ
ท่านอาจารย์ศิษย์ผู้โง่เขลาคนนี้อยากรู้ว่าผู้เชี่ยวชาญคนนั้นอยู่ที่ไหนขอรับ
จะเป็นใครที่ไหนอีกล่ะก็อาจารย์สุดหล่อคนนี้ยังไงเล่า ไม่นะท่านพ่อท่านแม่ลูกคนนี้เป็นลูกอกตัญญูมันจบสิ้นแล้วยกโทษให้ข้าด้วยนะท่านพ่อ โอ้ยจบสิ้นแล้วไงอะ
อ๋อบีบคอฆ่าตัวตายแม่ง
จำไว้นะ หากพวกเจ้าไม่เชื่อฟังอาจารย์พวกเจ้าก็ต้องโดนลงโทษ
นี่นี่คือชะตากรรมของเรา เราต้องโทษตัวเองเท่านั้น
อูหยางชี่ เจ้ากำลังบ่นพึมพำอะไรของเจ้าน่ะแล้วตำรามาดูหน่อยซิ หนังสือพิธีกรรม เฮ้ยฟันแม่งเลย
ท่านท่านอาจารย์ท่านทำอะไรเนี่ย
เฮ้ไอ้ตำราเล่มเนี่ยยายข้าเห็นว่าเจ้าอ่านอีกนะมันขยะชัดๆเลยอะ
แต่ตำตำราไร้ค่างั้นเหรอแต่นี่เป็นตำราที่บัณฑิตทุกคนจะต้องอ่านก่อนไปสอบนะขอรับ
เชื่อฟังอาจารย์ซิอย่าเถียง และพวกเจ้าก็ด้วยอ๋อนี่นะเข้าใจไหม เออ อืมอืมสิ่งที่อาจารย์พูดทั้งหมดมันเป็นผลดีต่อตัวพวกเจ้าเอง พวกเจ้าก็แค่ต้องขยันหมั่นเพียรให้หนักยิ่งขึ้นก็เท่านั้น
แต่ท่านไม่ได้สอนอะไรเราสักอย่างเลยนะขอรับ
เออขอบใจที่บอก
โอ้ยโดนอีกแล้ว
เอารางวัลไปแดกนี่
<laughs> นี่มันกลั่นแกล้งกันชัดๆท่านพ่อท่านแม่ข้าอยากกลับบ้านซะเหลือเกิน
อืมตามบันทึกประวัติศาสตร์การบริหารของเขตซุ่นเถียนได้บันทึกคำถามข้อสอบสำหรับการสอบจังหวัดเอาไว้ ถ้าข้าจำไม่ผิดคำถามนั้นก็คือผลกระทบของความมั่งคั่งหรือไม่ก็นโยบายปกครองด้วยเมตตากรุณา แม้แต่นักวิชาการสมัยใหม่ก็ไม่สามารถหาคำตอบเพียงพอได้ในเวลาอันสั้น โอกาสเดียวที่จะสอบผ่านคือสะสมประสบการณ์ให้เพียงพอจากการตอบคำถามซ้ำๆของปีที่ผ่านๆมาถ้าอย่างนั้นเอาละอาจารย์คนนี้จะให้คำถามพวกเจ้าเอง
ฮะ
อ่ะนี่คือคำถาม อย่าหาว่าอาจารย์คนนี้ไร้ความปราณีล่ะถ้าหากว่าเจ้าตอบคำถามนี้ไม่ได้อะ
โอ้ว้าวหรือว่าท่านอาจารย์จะเป็นผู้รอบรู้เกี่ยวกับสี่ตำราห้าวรกรรมและเขียนเรียงความแปดตอนได้ท่านจะสอนพวกเราเกี่ยวกับการเขียนเรียงความสินะขอรับ ท่านอาจารย์ท่านนี่ยอดเยี่ยมมากจริงๆ
ไม่อะข้าไม่เคยอ่านเลยสักนิด แม่จ๋า
ทำไมชีวิตของข้าช่างมืดมนอะไรอย่างนี้
เฮ้ยร้องเล้งหนาหุบปากสักทีหนวกหูเออช่างน่าสงสารบัณฑิตหนุ่มทั้งสามคนนั่นจริงๆ พ่อบานหยางเป็นยังไงบ้าง อี้ฟานทำอะไรอยู่ที่เรือนอย่างนั้นเหรอ นายท่าน ในตอนนี้นายน้อยบังคับบัณฑิตทั้งสามเป็นลูกศิษย์แล้วนายน้อยก็เรียกให้พวกเขาไปพบที่เรือนขอรับและจากนั้นก็ เฮ้ย ก็ตามที่ท่านคิดนะขอรับบัณฑิตที่มีความสามารถทั้งสามคนนี้ประเทศของเรานั้นปฏิบัติต่อบัณฑิตเป็นอย่างดีและก็ได้รับความเคารพทั่วแผ่นดิน แต่นายน้อยก็เอาแต่ทุบตีพวกเขาและด่าว่าตำหนิพวกเขาตลอดเลยล่ะขอรับนายท่านบ่าวผู้นี้คิดว่านายน้อยควรหยุดเพียงเท่านี้นะเราไม่ควรให้อนาคตของบัณฑิตทั้งสามคนนี้ตกอยู่ในอันตรายนอกจากนี้ความคิดเห็นของผู้คนที่มีต่อนายน้อยจะแย่ลงได้นะขอรับหากข่าวนี้แพร่กระจายออกไปนะอืมงั้นเหรอดีแล้วปล่อยไปเถอะ นี่เจ้ายังไม่เข้าใจอย่างนั้นเลยว่านี่คือหนทางที่ดีที่สุดแล้วอ่ะเออคือข้าไม่เข้าใจเลยท่านอธิบายให้ข้าน้อยผู้โง่เขลาผู้นี้ทีนะขอรับไอ้เจ้าโง่ อี้ฟานนะกำลังกลั่นแกล้งพวกเขาแค่สามคนเท่านั้นในตอนนี้เจ้าก็ลองนึกภาพดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากเขาออกไปข้างนอกนั่นได้อะจะต้องมีอีกกี่คนที่ต้องทนทุกข์ทรมานกันนะเข้าใจหรือยังอะทีเนี้ยเฮ้ยเพื่อความสงบสุขของโลกใบนี้ปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นเถอะ ข้าจะชดใช้ให้บัณฑิตสามคนนั่นในภายหลังเองโอ้สวรรค์ ได้โปรดช่วยเด็กที่น่าสงสารเหล่านั้นด้วยเถอะข้าพยายามดีที่สุดแล้วข้าหวังว่าพวกเขาจะผ่านการสอบระดับจังหวัดได้นะอืม ท่านบัณฑิตทั้งสามข้ารู้ว่าสองสามวันเนี่ยเป็นวันที่แสนยากลำบากมากอย่างไรก็ตามข้าก็ขออวยพรให้โชคดีสำหรับการสอบของพวกท่านนะขอรับแล้วข้าจะรอฟังข่าวดี
พวกข้าทั้งสามขอขอบคุณท่านหยางเป็นอย่างมากไว้เจอกันใหม่นะครับ รอฟังข่าวดีนั่นเหรอ ใครจะไปรู้ล่ะบางทีข้าคง เออ จะเป็นไรไหมหากพวกท่านจะช่วยเร่งความเร็วขึ้นหน่อย พอดีพวกข้าค่อนข้างรีบนะ
เออ เข้าใจแล้วขอรับ ยังไงก็ตามถ้าท่านยังรักชีวิตก็หาอะไรจับไว้แน่นๆแล้วกัน ย่าซิ่งสปีดสู่นรก
โอ้ยอย่ารอช้ารีบเข้าห้องสอบ ข้าโอหยางฉือชี่จากเขตเป่าตึง ข้าบัณฑิตโอหยาง เอ้ยเจ้านั่นคือบัณฑิตที่โดนจกขยะเสเพนั่นรับเป็นลูกศิษย์ไม่ใช่เหรอเออกินอะไรมาบ้างบัณฑิตโอหยางฉือชี่จากเขตเป่าตึง มามาเข้าสอบแล้วขอรับเออเออเออเนาะขอให้เจ้าโชคดีแล้วกันข้าจะพยายามให้ดีที่สุดขอขอรับ ข้าจะทำให้ดีที่สุด และหวังว่ามันจะไม่เลวร้ายมากนะ
คำถามก็คือ นโยบายการครองราชย์จักรพรรดิโดยเมตตากรุณาที่เหมาะสมในปัจจุบันคืออะไร
ฮะ ใช่เหรอ คคำถามนี้มันอะอาจารย์
หืม
โปรดดูสิ่งนี้ด้วย นี่เป็นคำตอบของข้าสำหรับนโยบายการครองราชย์ของจักรพรรดิด้วยความเมตตากรุณา
หืม นี่คือคำตอบอย่างนั้นเหรอไอ้กลวกเอ้ยเขียนบ้าแล้วแกมาน่ะไปเขียนมาใหม่ซะไป
เฮ้ย
แต่ว่าท่านอาจารย์พวกข้าก็เขียนคำตอบไปตั้งหลายสิบครั้งแล้วแต่ทำไมกันน่ะ ทำไมท่านถึง เฮ้ยหุบปากของแกซะไอ้กลวกหมายเลขสองเออก้มหน้าก้มตาทำไปแล้วเขียนออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ซะเข้าใจไหม
ขขอรับท่านอาจารย์ ฮะท่านอาจารย์วางเดิมพันไว้เกี่ยวกับหัวข้อนี้จริงๆ พวกเราสามคนตอบคำถามนี้มาอย่างนับไม่ถ้วน ไม่สำคัญว่าจะไร้ความสามารถมากแค่ไหนท่านอาจารย์ ข้าจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง
ฮึ ขอให้โชคดีเจ้าลูกศิษย์ทั้งหลาย
โอ้ย โอ้ยนายน้อย ขึ้นไปทำอะไรนะ ลงมาเถอะนะขอรับ ข้าน้อยให้สัญญาว่า ข้าจะไม่ไปฟ้องท่านหมอให้มาฝังเข็มท่านอีกต่อไปแล้ว ลงมาเถอะขอรับ
ไม่ข้าไม่ลงไปไกลเลยไป อย่ามายุ่งกับข้า